ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ในทุกสิ่ง everything จริงๆกระเบลของWaanZzaนะคะ วันนี้นะคะWaanZzaมีอะไรเด็ดๆมานำเสนออีกแล้วกาคือว่าหลายคนถามกันมาว่าลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte ที่แบบดีนะคะ เป็นลิปของอะไร Matte Liquid Lipstick จาก Rnori นะคะนี่นะคะWaanZzaจะมา test ให้ดูนะคะ ลองสีกันให้ดูนะคะ ว่าจะเผ็ดแค่ไหนนะคะ จะทำหน้าแบบอ้อยทำไมไม่เข้าใจ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวทั้งหมด สิบสี่ นี่นะคะจะมา test บนปากของดิฉันเองนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยว่า สิบ สีนี้ที่WaanZza swatch ให้ดูบนปากของWaanZzaเนี่ยจะเป็นยังไง ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
มาต่อกันที่เบอร์สองค่ะ เบอร์นี้นะคะจะเป็นสีแบบออกแบบนูดๆหน่อย โอ้ยแก เบอร์นี้สวยมาก ไปค่ะ ลุย ตายแล้วเบอร์นี้ สวยตาหลุดจริงๆ โอ้ยเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ชอบมาก เบอร์สามสีชมพู อู้อู้ เบอร์สี่นะคะ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ดค่ะ สีนี้ทาแล้วดูแบบบาร์บี้มาก เห็นไหมเห็นไหม ต่อกันที่เบอร์แปดค่ะ แซ่บไหมเบอร์เก้า แวมไพร์ Twilight มากที่ชอบทาลิปสติกสีนี้อยู่แล้ว แล้วแบบอื้อจัดนะทุกคนเบอร์นี้สวย เบอร์สิบโอ้ยสวยนะ แนะนำให้เอาด้านที่เป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยค่ะ วาดบริเวณแบบวาดเหมือนวาดขอบปากจะได้มุมขอบปากที่สวย แล้วก็ใช้ด้านที่มันป้านๆอย่างเงี้ย ทาสีลงไป
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสิบสีที่WaanZzaได้สวอชไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่าลืมนะรีบไปสอยมาใช้กันเร็วๆเลยนะคะเพื่อนๆรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เนื้อสีนี้แน่นจริงๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทาลงไปนี้นะคะ ลื่นปืนลื่นปืนเนื้อลิปนี่เกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็แห้งไวมากและที่สำคัญนะคะ ปากไม่กลังไม่เกลอะกรังเลยคือปากแบบ ก็ยังดูแบบ จูบุอยู่อีกกับแกคือดีมากถ้าชอบสีไหนมากที่สุดก็ยากมากจริงๆนะคะ บอกเลยเลยว่าชอบทุกสีนะแกสนใจนะคะ แล้วก็ชอบหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย หรืออยากจะไปสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ Rnori Brand นะคะตามแฟนเพจที่WaanZzaให้ไว้นี่เลยนะแก เป็นแบบ must have item จริงๆนะแก ใครไม่มีนี่เชยนะบอกเลย วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บาย